สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาดูคลิป Random นะ หัวข้อคือคุณโดนคุณไสยหรือไม่ ใครทำคุณแล้วเขาทำเพื่ออะไรนะคะ เพราะว่า ลูกดวงของแม่หมอเนี่ยโดนคุณไสยมนต์ดำกันเยอะมาก และส่วนใหญ่หาที่ถอนของแก้ของไม่ได้ บางคนนะ บางคนไปสักเออไปสักมา บางคนไปลงหน้าหน้าทองมาบางคนไปทำพิธีกรรมขึ้นขันครูอะไรมาเนี่ย ซึ่ง สิ่งเหล่านี้มัน สิ่งที่ทำมากับคุณน่ะ คุณต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะ องค์มหาเทพหรือเทพต่างๆ เขาไม่มีทางที่จะประทับร่างของมนุษย์ได้ เพราะว่ามนุษย์นั้นน่ะ มันมีแต่กิเลส เขาจะมาประทับคุณได้ยังไงล่ะ ดังนั้นสิ่งที่จะได้กับคุณมาเนี่ยคือวิญญาณนะคะ คือวิญญาณ และส่วนใหญ่วิญญาณที่ผูกมาเนี่ย มันก็คือวิญญาณผีตายโหงทั้งนั้นนะ และยิ่งบวกกับยุคนี้เป็นยุคที่อสุรกายมันอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองอ่ะ เป็นยุคที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่าเทพทั้งปวงอ่ะลงมาที่ภพมนุษย์เพื่อที่จะมาปราบอสูรปราบซาตานกันนะ ดังนั้นอิทธิฤทธิ์ในเรื่องเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำมันจะแรงแรงกว่าทุกๆยุคทุกๆสมัยด้วยซ้ำไป แล้วถ้าใครที่โดนของแล้ว คุณไม่เชื่อ คุณไม่แก้ เวลาที่คุณตายไปเนี่ย วิญญาณคุณไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะวิญญาณคุณจะต้องไปเป็นข้าทาสรับใช้ของหมอผีรุ่นต่อรุ่นนะคะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้น เออ ยากที่จะช่วยได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเป็นวิญญาณไปแล้วเนี่ย เอ่อ ไม่ว่ายังไงเนี่ย ถ้าคุณไม่โดนก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาที่คุณโชคดีนะ แต่หลายๆคนที่เขาโดนเนี่ย ถ้าคุณโดนนะ อย่าชะล่าใจให้รีบถอนของ อย่าให้มันเข้าตัวจนกระทั่งคุณป่วยอ่ะ เพราะถ้าคุณป่วยปุ๊บเนี่ย คุณจะไปรักษาที่ไหนนะมันจะตรวจโรคไม่เจอ เวลาพวกคุณใส่มนต์ดำนะ มันจะตรวจไม่เจอ แต่ร่างกายคุณจะจะรู้สึกได้ มันจะร้อนยิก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 อ่ะ มันจะเหมือนตีมีตัวอะไรยิกยิกอยู่ในตัวคุณอ่ะ คือร่างกายคุณจะไม่ปกติ มันจะปวดปวดหายหายปวดปวดหายหาย แต่มันจะไปแสดงอาการเมื่อ ระยะโคม่า ระยะที่หนักสุดนั่นแหละค่ะ มันถึงจะเจอนั่นหมายความว่าร่างกายคุณไปแล้วเนี่ย ต่อให้ถอนของให้คุณได้ สภาพร่างกายที่ถูกทำลายไปเนี่ย มันยากที่จะเอากลับคืนมาได้นะ นั่นหมายความว่าคุณก็ต้องรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันหรือสมุนไพรไปควบคู่เพื่อจะฟื้นฟู สุขภาพกลับคืนมา บางคนโดนผีสิงจนแบบว่า เบลอคุณสติไม่อยู่กับตัวตาแข็งอ่ะ ถ้าอยู่ดีคู่ของคุณหรือคนรอบรอบกายคุณรู้สึกว่าตามันแข็งแข็งกร้าวๆนะ อันนั้นคือผีเข้าสิงนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ ถ้าแบบนั้นคือผีเข้าสิง คนที่โดนผีเข้าสิงแล้วไม่รีบเอาผีออกเนี่ย มันจะถูกดูด ดูดวิญญาณแทนที่ไปเรื่อยๆนะคุณ เหมือนกับว่าเขาผีตัวเนี้ยเขาจะเอาบารมีของคุณไปแทนเพื่อที่เขาจะได้ถูกปลดปล่อยเนี่ยเพื่อที่เขาจะได้ไปผุดไปเกิดเมื่อเขาไปผุดไปเกิดตัวคุณเองเนี่ยแหละค่ะที่ต้องไปแทนที่เขา อ่านะอันนี้ต้องระมัดระวังคนที่โดนผีคุมบางทีจะรู้สึกว่าอยากตายอ่ะอยากฆ่าตัวตายอ่ะรู้สึกมันเบื่อหน่ายรู้สึกมันซึมกระทือรู้สึกว่ามันแย่ไปหมด แล้วเวลาที่โดนคุณไสยนะคุณ มันจะเป็นอะไรที่แบบไม่ว่าจะการงานการเงินธุรกิจทุกอย่างเนี่ยมันจะแบบ ซบแบบฟูบไปเลยอ่ะ จากที่อยู่ดีๆมันดีอยู่ถ้าเราไม่ได้ไม่ได้พูดถึงว่าสภาวะบ้านเมืองหรือเศรษฐกิจนะหรือว่าโควิดอะไรก็ตามจากที่คุณกำลังดีๆแล้วอยู่ดีๆแบบมันแย่ไปเลยอ่ะ เออมีสิทธิ์นะคะที่จะโดนคุณไสยมนต์ดำเต็มๆนะคะ แล้วพวกที่โดนคุณไสยนะส่วนใหญ่จะร้อนนะ อยู่กับพระไม่ได้เข้าวัดไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้นั่งทำสมาธิไม่ได้ หรือแม้แต่อยู่บ้านตัวเองยังอยู่ไม่ได้เลยอ่ะยิ่งพวกโดนน่ะน้ำมันพรายอะไรพวกนี้ก็ดีนะร้อนรุ่มค่ะจะต้องรีบถวิลหากับอีกคนนึงแล้วจะต้องรีบไปหาอีกคนนึงนะ เอ่ออันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้อาทีนี้พูดให้เป็นฟังเป็น อ่าเป็นพอสังเขปเนาะเผื่อคุณจะไปสังเกตตัวเองจริงๆแม่หมอก็ได้พูดเหล่านี้ในคลิปอ่า ยูทูป นารีสารพัดเรื่องเล่าหลายๆคลิปอยู่นะเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำคุณไปย้อนฟังได้เนาะ อ่ะไพ่เป็นไพ่ Random นะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะใครคนใดคนหนึ่งนะก็ฟังไว้สำหรับเป็นความรู้ฟังไว้สำหรับอ่าเอาไว้ปกป้องตัวเองเนาะ เรามาดูว่ามี มีใครทำคุณไสยใส่คุณไหมปัจจุบันคุณโดนคุณไสยหรือว่าคนรอบกายคุณโดนคุณไสยหรือเปล่าสามีภรรยาลูกคุณโดนคุณไสยหรือเปล่าเพราะเวลาคุณไสยมันทำอ่ะมันไม่ได้ทำกับคุณคนเดียวมันทำทั้งบ้านนะมันจะทำทั้งครอบครัว อืมแล้วถ้าคุณไม่ได้ถอนนะคุณหนีไปที่ไหนมันก็ตามคุณไปที่นั่นเพราะว่ามันโดนสั่งค่ะส่งสั่งให้ประกบคุณ ดังนั้นคุณจะไปที่ไหนมันก็ตามคุณไปทุกที่ เออเฮ้อนะ แล้วมันจะพาคุณไปที่ที่ที่มันแบบไม่ดีอ่ะที่ที่แบบมีแต่พวกภูตผีอยู่อ่ะ ทำให้คุณทำอะไรก็จะไม่เจริญนะ อ่ะแล้วบอกว่าแล้วถ้าสวดมนต์น่ะเราก็สวดมนต์อยู่ในศีลในธรรมนี่ คือคุณเข้าใจไหมว่าต่อให้คุณสวดมนต์แต่ถ้าคุณไม่ได้มีบารมีที่แบบว่ามีองค์ใหญ่ๆแบบแม่หมอที่สำหรับปราบอสูรปราบผีซาตานโดยเฉพาะเนี่ย คุณก็มีสิทธิ์ที่จะโดนแม้แต่พระก็ยังมีสิทธิ์ที่จะโดนคุณไสยมนต์ดำได้เลยนะจะบอกให้อ่านี่แม่หมอก็ถอนของให้พระหลายรูปแล้วเหมือนกันนะที่เขาโดนนะ อืมอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะบางคนบอกว่าเอ้ยมีคนให้ของมาให้ปู่เวทมาให้อันนั้นมาเขาประทับร่างคุณอย่างงู้นอย่างนี้ไม่มีทางค่ะ <laughs> ปู่เวทก็อยู่กับแม่หมอนี่แหละ เขาไม่มีทางประทับร่างคนอยู่แล้วเพราะว่าร่างคนน่ะเรามีแต่กิเลสนะคะพระแม่กวนอิมรอห้าอย่างเงี้ยใครจะไปประทับร่างคนไม่มีค่ะนอกจากมาอยู่ข้างๆคุณมาช่วยคุ้มครองคุณมีแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอสูรเป็นผีมากกว่านะ อืม โอเคมามามาดูกันดีกว่าขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะเดี๋ยวมาดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง แปดดาบ King of Wands นะคะหนึ่งดาบ สิบไม้เท้า The Hierophant The World จริงๆคุณเป็นคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะเป็นคนที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะจริงๆคุณเป็นคนอยู่ในศีลอยู่ในธรรมเป็นคนที่มีภาระรับผิดชอบมากมายอะแต่เหมือนปัจจุบันคุณรู้สึกว่าติดแหงกไปทุกทิศเลยอะ แปดดาบมาตัวแรกนี่บ่งบอกได้เลยว่าจะเศรษฐกิจการเงิน สุขภาพความรักครอบครัวกิจการมันเหมือนติดแหงกไปหมดอะเหมือนมันไม่มีทางออกอะ มันเหมือนการงานคุณร้อนรุ่มมากเลยนะ นั่งติดแทบจะไม่ติดเก้าอี้อยู่แล้วอะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกับสิ่งที่ สิ่งที่แบกรับอยู่น่ะ คือคุณอาจจะไปขอไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไม่รู้กี่ที่ต่อกี่ที่น่ะภาวนาให้คุณแบบว่า มีกิจการที่ดีขึ้นมีการเงินที่ดีขึ้นมีครอบครัวที่ดีขึ้นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เพราะคุณรู้สึกเหนื่อยล้าเหลือเกินในวันนี้บางคนน่ะมีความคิดอยากอยากจะแบบหลุดโลกอ่ะอยากจะแบบ ฉันไปบวชทางธรรมเลยดีกว่าไหมแบบสละมันทุกอย่างแล้วไม่เอาแล้วเนี่ยขอไปอยู่ทางธรรมได้ไหมเผื่อว่าชีวิตนี้มันจะดีขึ้นได้ แต่ด้วยภาระภาระที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยที่คุณแบกรับอยู่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะทิ้งคนข้างหลังได้ปะ อืมแต่ตอนนี้คุณก็รู้สึกว่าคุณ คุณเครียดมากอ่ะมันไม่มีทางออกกับชีวิตเลย จะไปไหนก็ไม่ได้ขยับซ้ายก็ไม่ได้ขยับขวาก็ไม่ได้เนาะ โอ้ The Temperance นะคะ The Judgment เจ็ดเหรียญเนี่ยการเงินมันนิ่งสนิทเลยเนาะคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะออกธุดงค์บางคนก็มีความรู้สึกว่าอยากจะออกจากตรงตรงเนี้ยอยากจะออกจากจุดเนี้ยไปเริ่มชีวิตใหม่ไปทำอย่างอื่นแต่มันติดแงกอะมันไปไม่ได้อืมมันไม่รู้ว่ามีอะไรมาดึงดึงคุณไว้อะอยากจะไปแต่มันไปไม่ได้ใช่ไหม สี่เหรียญอืม อยากจะไปก็ไปไม่ได้จะอยู่เงินก็หมดคือเงินน่ะทุกวันนี้ใช้อย่างประหยัดมากเลยคือเหมือนกับกินสมบัติเก่าจนมันแทบจะไม่เหลืออยู่แล้วเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆอ่ะอืมไม่รู้จะทำยังไงบางครั้งเนี่ย สภาวะที่คุณติดแงกอ่ะมันอาจจะเกิดจากความใจบุญของคุณเองน่ะคุณเป็นคนจิตใจดีแล้วเป็นคนที่ให้ ให้กับทุกคนอ่ะเป็นคนใจอ่อนอ่ะคือแบบ ใครมาบีบน้ำตากับคุณนิดนึงใครมาพูดโอ้ยชีช้ำกระหล่ำปีจะตายแล้วขอยืมเงินหน่อยคุณก็รีบเทกระเป๋าให้เขาหมดบางคนขอกันเป็นล้านล้านขอกันเป็นหลายรอบขอจนกระทั่งตัวคุณเองเป็นอย่างเงี้ย เออรู้แหละว่าคุณใจบุญเนาะเกิดมาเป็นผู้ให้ แต่ในบางครั้งเนี่ยเราให้ต้องให้อย่างมีสตินะคะให้แบบว่าตัวคุณเองอ่ะมันต้องอยู่ได้ด้วยไหม เพราะในวันที่คุณจะไปทวงเงินเขานี้บอกได้เลยว่า ยากมากไม่มีทางที่คุณจะได้เงินคืนนะคะ ดูตามสภาพแล้วยากมากให้ไปแล้วเหมือนทำบุญไปนะคะ เงินนี่คือปลีกวิเวกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ มันจรรีออกเดินทางไปทัวร์รอบโลกของมันเรียบร้อยแล้ว คุณไม่มีวันที่จะตามหามันเจอแล้วล่ะค่ะ แถมไม่พอถ้าเกิดคุณไปทวงเขาเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะเป็นอริศัตรูกันทันทีด้วยนะคะ เข้าใจว่าหลายๆคนอาจจะเป็นหนี้เป็นสินเจ้าหนี้กำลังตาม หลายๆคนอาจจะทวงหนี้ไม่ได้ ไม่ว่าจะสภาวะไหนก็ตามอ่ะ มันคือติดแงกเหมือนกันไง อืม ก็เข้าใจแหละเนาะ มันก็เป็นอย่างนี้กันทุกคนนั่นแหละค่ะ มีแต่เรื่องเงินเงินทองทองเลยอ่ะ คนที่ทำคุณไสยใส่คุณเนี่ย เป็นคนข้างกายคุณ เป็นคนที่คุณเคยรู้จัก เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงหลักๆมาเลยที่เห็นเป็นผู้หญิงที่ดุ เอ่อ เป็นแนวออกขอมอ่ะ ถ้าตัวเขาไม่ใช่คนขอมก็บรรพบุรุษเขาอะน่าจะเป็นพวกขอม พวกเขมรนะคะ เออ เป็นคนที่เหมือนกับว่าเคยใกล้ชิด เคยสัมพันธ์กับคุณ หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่เหมือนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณอะ ครอบครัวของคุณเองก็ได้นะ บางคนอาจจะเป็นเจ้านายผู้ใหญ่ บางคนอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรม บางคนอาจจะเป็นบุตร บางคนอาจจะเป็นพ่อแม่เลย คือบางคนอาจจะเป็นคนที่คุณนับถืออะ แต่คนคนนั้นแหละที่แว้งกัดคุณ แว้งกัดคุณนะ อือฮึ ทำมานานแล้วนะ คุณน่ะโดนคุณไสยโดนทำมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งโดนปีนี้ แม่หมอตีว่าไม่ต่ำกว่าสามปีถึงหกปี บางคนอาจจะสิบปีขึ้น อย่างน้อยคุณต้องดูสุขภาพของคุณด้วยนะ อ๋อ สิ่งที่เขาอยากได้คือเขาอยากได้มรดก อยากได้ทรัพย์สิน อยากได้เงินทองของคุณ อืม บางคนเนี่ยอาจจะมี มีมรดก มีบ้านราคาเก่าแก่หลายล้าน มีที่ดินที่จัดสรรให้เรียบร้อยแล้ว เนี่ย ที่ดินแบ่งกันเรียบร้อยแล้วอะ แต่คุณพ่อคุณแม่ลืมทำพินัยกรรม <laughs> ลืมทำพินัยกรรม แบ่งให้ปากเปล่า เออ ทีเนี้ยมันเกิดปัญหา แย่งมรดกกัน แย่งที่กัน บางทีอาจจะเป็นพี่สะใภ้ พี่เขย อะไรก็ได้นะ ที่อยู่ในเครือญาติเครือบริวารของคุณ แต่เป็นคนที่ดุอะ ดุมาก ใจดำนะคุณ คนคนนี้ คือเป็นคนที่ทำอะไรได้โดยที่แบบไม่สนพระอิฐพระปูนด้วยนะ ระมัดระวังนะ เป็นคนใกล้ตัวของคุณนั่นแหละ <laughs> คุณไม่ต้องไปมองใครไกลที่ไหนละค่ะ เออ นะ เขาอยากได้ เขารู้สึกว่าสิ่งที่ สิ่งที่เขาถูกได้แบ่งมา มรดกที่เขาได้แบ่งมา มันไม่ทัดเท่าเทียม หรือเขารู้สึกว่าไม่พออ่ะ คุณอาจจะได้ที่ดินผืนที่สวยกว่า คุณอาจจะได้เงินเยอะกว่า คุณอาจจะได้หุ้นเยอะกว่า อะไรก็ไม่รู้แหละแล้วแต่นะคะ แต่เขารู้สึกว่าเขาอยากฮุบสมบัติทั้งหมด เขาไม่อยากได้แค่ส่วนหนึ่ง อ่า โอเคเลยนะ แล้วปัญหานี้น่าจะเป็นปัญหาที่เกิดมาสักระยะหนึ่งแล้วเนอะ ไม่ได้เพิ่งจะมาเกิดหรือเปล่า อืม จริงๆแล้วคุณเป็นคนมีเซนส์นะ คุณน่าจะ คุณน่าจะรู้ตัวนะคะ ว่า ว่าเขาน่ะ เออ เขาเป็นคนที่ดูภายนอกเหมือนจะดูดีนะ ดูภายนอกเหมือนจะเป็นผู้หญิง ที่ดูสวยดูแบบใจดี ดูแบบมีเมตตา ดูแบบดูแบบเป็นผู้ใหญ่ อะไรอย่างเงี้ย ดูแบบดีอ่ะ แต่ข้างในจิตใจนี่เขาเรียกว่ายังไงดีล่ะ มันเหมือนมันเหมือนคุณเลี้ยงอสรพิษอยู่ข้างตัวคุณอ่ะ เอาง่ายๆเลยนะ เหมือนมาก เนี่ยอยากได้มรดก อยากได้ทรัพย์สิน อยากได้หุ้น อยากได้กิจการ อยากจะได้เงินทองของคุณ เป็นคนที่คุณเชื่อใจเขาและคุณไว้ใจเขานะ คุณรักเขาด้วย คุณรักเขาด้วยนะ บางคนอาจจะเป็นคนรักของคุณเองไม่ใช่ใครที่ไหนกันเลยค่ะ แต่ว่าคนรักของคุณอ่ะอาจจะไปมีคนอื่นไง และไอ้คนอื่นนั่นน่ะก็อาจจะทำคุณไสยใส่คุณ หรือตัวคนรักของคุณเองนี่แหละค่ะ ที่ไปร่วมกับอีกคนหนึ่งอ่ะ แล้วมาทำคุณไสยใส่คุณ คือเขาอยากจะได้ ได้ทรัพย์สินของคุณหรือหลอกใช้คุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เพื่อจะเอาเงินเอาทองฮุบสมบัติทั้งหมดแล้วก็กำจัดคุณออกไป ประมาณนี้เลยนะ คนที่ทำร้ายคุณนะ คือคนใกล้ชิด คนที่คุณรู้จักดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่คนที่ไหนไกลตัว ไม่ได้เป็นโดนลมเพลมพัดอะไรทั้งนั้นแหละค่ะ ไม่ใช่คนที่จะมาเอาองค์เอาเจ้าคุณ บางคนโดนคุณไสยมนต์ดำเพราะว่าเขาเห็นว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีบารมีสูง มีองค์อยู่กับตัว ไอ้พวกหมอผีนี่มันเห็นได้ไง มันก็เอาคุณไสยใส่คุณเพื่อที่มันจะเอาคุณน่ะไปเป็นข้าทาสบริวาร เอาองค์ของคุณไปเป็นข้าทาสบริวาร อืม เขาเรียกว่าแย่งองค์กัน อ่า บางคนโดนลักษณะโดนลมเพลมพัด คือทุกๆวันพระวันโกนวันอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวันสำคัญ หรือว่าวันพระจันทร์ดับวันพระจันทร์มืดวันพระจันทร์เต็มดวงเนี่ย ไอ้พวกหมอผีเนี่ยเขาจะปล่อยของออกมา ด้วยว่าเขาไปแย่งของคนอื่นมาเยอะ แล้วทีนี้ถ้าเขาไม่ปล่อยออกมาเขาจะบ้าไง เขาจะต้องปล่อยของออกมา พอเขาปล่อยออกมาตามลมอ่ะ เกิดใครสักคนหนึ่งเผอิญซวยครับดวงตก เดินผ่านไปกระทบกับของพอดีเข้าคุณก็โดนจักหนะจังงังเต็มๆน่ะ อืม ถ้าอย่างนั้นถ้าคุณเจอคนแก้ทันก็รอดนะ อืม แต่สิ่งที่คุณโดนอยู่เนี่ย มันไม่ใช่ลมเพลมพัด มันไม่ใช่คนจะมาเอาคง เอาองค์เอาอะไรของคุณ เขาต้องการมรดกทรัพย์สินของคุณแล้ว เอ่อ ผลักไสไล่ส่งคุณไปไกลๆอ่ะ อืม เข้าใจเนาะ คิดว่าหลายๆคนน่าจะโดนอยู่ประมาณนี้อยู่นะ ดูซิว่าเป็นยังไงต่อ โดนมาหลายปีแล้วนะ แม่หมอว่าไม่ต่ำกว่าห้าหกปีอ่ะ ค่ะ อย่างน้อยๆก็ต้องสองสามปีแหละ คุณต้องดูสุขภาพของคุณด้วยนะ เออ ถ้าคุณฝันไม่ดี อ่า หรือว่าสุขภาพมันย่ำแย่ ตรวจก็ไม่เจอ ให้สันนิษฐานทันทีนะว่าโดนของไว้ก่อน อืม แล้วถามว่าการที่ไปเอาน้ำมนต์น่ะ แต่ละวัดมาล้างมาอาบอ่ะ มันไม่ได้เหรอแม่หมอ คือการถอนของคือการที่คนที่เขารับถอนของเขาต้องไปปราบหมอผีได้ แล้วทำให้หมอผีไม่สามารถทำคุณได้อีก แล้วสามารถที่จะส่งผีเนี่ยกลับเข้าไปหาคนทำกลับเข้าไปหาคนสั่ง แล้วถึงจะขับของในตัวออกจากคุณ แล้วถึงจะปกป้องคุณไม่ให้มีของเข้าตัวอีก คุณไปขอน้ำมนต์ที่วัด พระไม่ได้มีหน้าที่มากำจัดหมอผี พระไม่ได้มีหน้าที่มาไล่ไล่ผีไง เพราะฉะนั้นเขาก็น้ำมนต์ที่คุณได้มาเนี่ยก็แค่เหมือนปกป้องคุณชั่วครั้งชั่วคราวให้ห่างออกไปนิดนึง เสร็จแล้วเขาก็จะอัดของเข้ามาใหม่ ถ้าคุณไปเจอเจอคนที่แก้ของไม่เก่ง คนแก้ของไม่เป็นหรือว่าแก้ของสู้หมอผีไม่ได้ เขาก็จะถอยเหมือนกันนะ เขาก็จะไม่ไม่รับแก้ให้คุณ ทีนี้ถามว่า แล้วทำไมแม่หมอพูดเรื่องเหล่านี้ได้ ทำไมหมอดูคนอื่นไม่เห็นพูดเลย คนที่จะมาทักเรื่องผีเรื่องสางเรื่องคุณไสยมนต์ดำไม่ใช่ว่าใครก็จะพูดได้นะ อยู่ดีๆคุณไปทักเขานะเธอโดนของหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเกิดเขามีของจริงคุณซวยนะ ผีพวกนี้มันเล่นงานเต็มที่เลยนะจะบอกให้ เพราะฉะนั้นหมอดูทั่วไป ถ้าคุณไม่ได้มาสายที่จะปราบผีปราบโสรปราบอสูรปราบซาตาน เขาจะไม่ทักพูดผีวิญญาณ เขาจะไม่ทักคุณไสยมนต์ดำให้คุณแน่นอนค่ะ เพราะถ้าเขาทักไปมันเข้าตัวเขาเต็มๆ แค่อ่านหน้าไพ่เนี่ย ถ้าไม่ได้หมั่นทำสมาธิแล้วแผ่บุญกุศล แล้วก็ ให้บารมีให้ศีลให้พรกับ ให้บุญกับสัมภเวสีของลูกดวงที่มาดูดวงเนี่ย ถ้าแค่ให้ไม่พอเนี่ย คนเป็นหมอดูก็รับเต็มๆแล้วนะ อย่าว่าแต่จะไปทักเรื่องผีเรื่องสางเลย อันนี้เข้าใจเนาะ อ่า ต่อต่อซิว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกไหม อันนี้คือบอกกล่าวที่มาที่ไปของคุณนะอ๋อสองเหรียญเด่นขึ้นมา ยังอยู่ข้างกายคุณนะคะ สิ่งที่คุณเจอเจอสองเหรียญกับเอ่อแปดถ้วยมาเหมือนเดิม Knight of Wands นะคะ เขาบอกว่าอย่างน้อยอันดับแรกเนี่ย คุณควรจะ ออกจากพื้นที่ตรงนั้น ถ้าพื้นที่ที่คุณอยู่มันเป็นพื้นที่ที่ผีผ่านก็ดี เป็นพื้นที่ที่เป็น อ่าเหมือนกับป่าช้า เหมือนกับเป็นที่ที่รกร้างเก่า เป็นที่ที่ผีมันอยู่กันเยอะๆ หรือเป็นปากประตูอสูรก็แล้วแต่ ถ้าแล้วถ้าคุณโดนของเข้าไปอีกแนะนำว่าย้ายออกมาก่อนนะคะ มันจะไปเพิ่มพลังงานผีเข้าไปอีกกักคุณเอาไว้นะคะ ไม่ให้คุณไปไหนได้ เขาเนี่ยต้องการเงินต้องการทองของคุณนะ อืม โห คุณนี่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่มากเลยเนาะ แต่มันติดแงกอะ มันเหมือนกับ วันใดที่คุณยังถอนออกไม่ได้วันนั้นคุณก็เหมือนโดนผีคุมขังเอาไว้ตลอดเวลานะคะคุณกำลังมองหาคนที่จะแก้ของให้คุณอยู่ใช่ไหม อยากได้เงินได้ทองกลับเข้ามาอยู่ใช่ไหมแน่นอนค่ะ คุณจะได้เจอเจอนะ ได้เจอเจอในโลกโซเชียล ได้เจอเจอแบบไม่คาดคิดคนที่จะมาช่วยปลดกรรมให้คุณ แล้วให้ถ้าคุณถอนของได้ เวลาที่คุณโดนของอันดับแรกเลยเนี่ย สุขภาพคุณเนี่ยมันจะดีขึ้น อาการถอนของนั้นก็ จะเหมือนเหมือนกับเวลาคุณไปถอนของกับ ที่สำนักอะ บางคนแล้วแต่อาการนะ ใครโดนหนักโดนเบา ถ้าโดนหนักอาการก็อาจจะมีอาเจียน คลื่นไส้ ท้องเสีย เรอ ปวดหัว บางคนอาจจะฝันเห็นหนอนถูกขับออกมา ฝันเห็นผีออกไป อันนี้คือลักษณะการถอนของของแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันนะ บางคนหนาวหนาวร้อนร้อนสั่นสั่นสักพักหนึ่งก็จะหาย คือการถอนของออก แล้วแต่ว่าแต่ละคนไปโดนของศาสตร์ไหนมาเนาะ อืม โอเคนะสี่ไม้เท้า เขาจะทำทั้งครอบครัวคุณ ไม่ใช่ทำเฉพาะตัวคุณนะคะ ดังนั้น ถ้าเกิดคุณไม่รู้จะไปถอนของที่ไหน อย่างแรกคุณควรจะรีบไปที่วัด เอาน้ำมนต์เก้าวัดนะ วัดเดียวไม่พอ เพราะวัดเดียวไม่รู้ว่าน้ำมนต์เขาศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน ไปหาเก้าวัดไว้ก่อนเลย แล้วก็เอามาอาบ เอามาพรมให้ลูกทุกๆวันนะคะ จนกว่าคุณจะเจอเจอคนที่จะถอนของให้คุณได้นะ อย่างนั้นก็เพื่อความปลอดภัยปกป้องตัวคุณเองและคนในครอบครัวไว้นะ สังเกตอารมณ์คนใกล้ชิดและตัวคุณเองด้วยนะคะ The Hangman เห็นไหม เขาเหมือนกับอยากจะทำให้คุณแบบ ติดแงกอะ ออกไปไหนไม่ได้ชีวิตหาทางออกไม่ได้แล้วคิดอยากจะฆ่าตัวตาย เออ คือถ้าเขาไม่ฆ่าคุณให้ตายด้วยการป่วยเป็นโรค โรคนี้จะเกี่ยวกับโรคภูมิคุ้มกันโรคข้างในที่มันไม่ใช่ข้างนอกอะ มันเป็นอวัยวะภายในอย่างเช่นมะเร็ง เบาหวาน อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ที่ข้างนอกมันมองไม่เห็นเราแต่มันเป็นข้างใน เป็นข้างในที่เกิดขึ้น เขาจะทำให้คุณป่วย เจ็บป่วยตาย เขาจะทำให้คุณไม่มีทางออกและอยากจะฆ่าตัวตาย นี่คือสิ่งที่เขาตั้งใจอยากจะทำกับคุณนะ ให้คุณติดแงก เออ แต่คุณจะได้เจอเจอคนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เออ คุณไปขอ ถ้าคุณได้ไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อโสธร องค์พระสังกัจจาย องค์พระ อันเนี้ย กสิคันน่ะ พระโพธิสัตว์นะคะ พระถังซัมจั๋ง <laughs> หมอนี่ไม่เคยจำพระถังซัมจั๋งได้เลยนะขอโทษ <laughs> ขอโทษ ขอโทษโอ้ก็ว่า เออ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ อืม บางทีคุณอาจจะไปขอกับพระแม่ต่างๆได้นะ อย่างน้อยให้ปกป้องคุ้มครองคุณเนาะ มันถือศีลกินเจด้วย ถ้าคุณรู้สึกว่าเคราะห์มันหนักจริงๆ เข้าวัดนะคะ บวชค่ะ ดีที่สุดนะ บางครั้งการบวชให้ระวังบุตรด้วยนะคะ ให้ระวังบุตรหลานและผู้ใหญ่ในครอบครัวของคุณด้วยที่เขาจะจ้องอยู่นะ อืม ถามว่าที่สุดแล้วคุณจะปลอดภัยไหม คุณจะได้เจอเจอคนที่จะถอนของให้คุณได้ แล้วคุณจะปลอดภัยนะคะ โอ้ย เห็นไหม The Tower เขาจะทำให้ชีวิตคุณพังพินาศอ่ะ ไม่ใช่เล่นๆนะ จะบอกให้ เอ่อ คนที่ทำคุณไสยใส่คุณเนี่ย เขาน่าจะเป็นคนที่ แค้นคุณ ชิงชังคุณ ริษยาคุณ เกลียดคุณมากๆเนาะ ถึงขั้นอยากจะทำให้คุณแบบล้มละลาย อยากจะทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลยในชีวิตอ่ะ และถึงขั้นแบบจะให้คุณแบบ แบบ ไปแบบที่แบบไม่มีอะไรที่จะ ที่จะพิสูจน์ได้อะ อย่างนั้นเลยนะ โอ้เนี่ยทำมาประมาณสักหกปีได้แล้วมั้งแม่หมอว่า โอเค ไม่เป็นไรชีวิตคุณยังจะคงมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะ คุณยังจะปลอดภัยอยู่ค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครที่ติดตามคลิปนี้แล้วโดนคุณไสยมนต์ดำจริงๆนี้ องค์ท่านบอกว่าคุณจะปลอดภัยนะคะ คุณจะปลอดภัยนะ คุณจะจะมีคนมาถอนของให้คุณได้ หรือคุณจะไปเจอเจอสำนักอาจารย์ท่านไหนก็ตามที่จะมาถอนของให้คุณได้ แล้ว คุณจะกลับเข้ามามีชีวิตที่แข็งแรง มีครอบครัวที่มีความสุข มีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นนะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะนำทางคุณไปได้นะคะ ว่าคุณจะไปตรงไหนยังไงได้เนาะ เอาเป็นว่าคุณยังจะปลอดภัยอยู่ แต่ให้ระมัดระวังนะ สังเกต สังเกตอาการตัวเอง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่าคุณไปหาหมอดูคนไหนเขาก็จะมาทักคุณพร่ำเพรื่อได้ บางทีเขาก็ไม่กล้าทัก แค่มีเจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสี ถ้าเขาไม่อนุญาตให้เปิดดวงอะ หมอดูบางท่านก็ไม่สามารถดูได้แล้ว อืมนะ โอเคเนาะ ยังไงก็หมั่นสังเกตอาการตัวเอง หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะ อืม แล้วก็เนี่ย <laughs> ใครจะไหว้ อ่า อสุรกายกายแก้วอะไรก็ไหว้ไปนะคะ แต่แม่หมอเห็นแต่อสูรซาตานนะคะ เต็มไปหมดเลย ก็แล้วแต่แต่ละคนนะ อืม ก็ขอให้ทุกๆคนปลอดภัยนะคะ อืม ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ค่ะ